แม่งมาเว้ย ว้ายแจกแม่งแดกโอ้ยพี่โยแม่งแดกเลยอะ
โอ้โห
ตาย
ช็อตนี้ครับ โยดาค่ายกับแจ็คดอสันครับ โอ้โหกิ้งไม่หนึ่งครับ What the happened บอสนะ เอา เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ
ใคร
วาวพันครับ
ใครไม่พันไม่พัน
โอ้โหเกี่ยวกันครับ
ใครอ่ะ ใครอะใคร
โอ้โหโยดาครับ
เมื่อกี้ไอ้บอส พี่แซม พี่โย
เรียบร้อยครับพันแล้วครับโอ้โห
มาใครพี่คอส
เละครับ
พี่คอสไปนู่นกับใครลูกน้องใครเล่นบอลขายตัวพี่
โอ้โห
แซม
บอสมันกระเด็นเลยครับเมื่อกี้ โอ้รอบนี้แจ็คมาครับ
มีใครมั่งเมื่อกี้เนี่ยพี่โย
อืม
แซมบอสเหรอสามคนเหรอ
ใช่ ใช่